เอาละสวัสดีครับผมพี่เกม Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม Guts and Glory มาเลยมา เอาละจิมมี่ลูกพ่อวันนี้พ่อจะมาชมสถานที่ที่พ่อชอบมาเที่ยวตลอดนะที่พ่อเจอแม่เองอ่ะ
เจอแม่ผมละพ่อ
ใช่จิมมี่เจอแม่เองที่ร้านเนี่ยแหละ แต่นี้เนี่ยทางลงมันยากนิดนึงจิมมี่
พ่อครับแล้วแม่ตอนนั้นแม่เป็นอะไรครับพ่อ
อ๋อตอนนั้นแม่เองกำลังเก็บกวาดถูพื้นอยู่อ่ะพ่อตอนนั้นพ่อก็ถูพื้นเหมือนกันพ่อเก็บขยะอยู่ก็เจอแม่เองปิ๊งเลยก็เลยจับขยะยัดใส่มือแม่เองบอกว่าแต่งงานกับพ่อเถอะแม่เองก็มองหน้าพ่องงๆแล้วก็บอกว่าได้ค่ะโอ้โหเป็นไงล่ะโรแมนติกไหมลูก
โรแมนติกตรงไหนอะพ่อ
แหมมึงก็คิดว่าโรแมนติกไปแซ่นานๆทีชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้เจมี่เดี๋ยวพ่อจะพาเองมาดูสถานที่ที่เจอกับแม่เองแป๊บนึง นี่ตรงนี้เขาอ้า
พ่อแล้วไอ้แดงๆบนหัวพ่อคืออะไร
เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครมาติดให้กูก็ไม่รู้นะมันใช้ยังไงวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อยู่กับพ่อ
ไม่ได้ถามมึงกูถามตัวกูเอง
พ่อผมรัก
นะหยุดหยุดได้มึงหยุดก่อนเจมี่สถานที่ที่เจอแม่เองเนี่ยแม่งโคตรยากเลยแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยนายจะมา พ่อจะลงไปข้างล่างแล้วเองจะได้รู้ความจริงว่าพ่อเนี่ยเก่งแค่ไหนเจมี่
ครับพ่อ
ดีมาก ลงไปก่อนตรงนี้โอ๊ยแม่งเอ้ย
พ่อถ้ามันจะยากเย็นขนาดนั้นก็ไม่ต้องลงไปก็ได้บ้า
โอ๊ยเจมี่ถอนไว้ลูกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พ่อจะทำเสียงกัน
ทำไมเจมี่
ผมเสียว
ตอนที่พ่อเจอแม่เองนะพ่อรู้สึกดีใจมาก
ใช่พ่อ
แต่พอกูรู้สึกว่ามึงเกิดขึ้นมากูรู้สึกแบบเวรกรรมกูมาเลยแหละ
พ่อทำไมพูดอย่างนั้น
เออขอโทษจิมมี่ที่พี่พ่อที่พ่อพูดไปเนี่ยพ่อรักเอง
อย่าพูดคำว่ารักกับผมพ่อ
อ้าวทำไมอะเจมี่
เวลาพ่อพูดคำว่ารักกับผมผมเจ็บตัวตลอดเลย
ไม่เจ็บตัวครั้งเนี้ยเองจะปลอดภัยจิมมี่พ่อจะลงไปตรงๆนี่แหละและพ่อจะสัญญาว่าคำว่ารักของพ่อมันไม่ทำอันตรายต่อเจ้าเข้าใจไหมจิมมี่
ก็ได้ครับพ่อผมจะลง
เอาละ กูรักพ่อเอ้ยไม่ใช่กูรัก เอาไปกันไป จิมมี่เดี๋ยวพ่อลงไปช่วยลูกแป๊บหนึ่งลงไปพ่อต้องรอดพ่อต้องรอด พ่อต้องรอดเย้ เอาละจิมมี่แล้วแล้วก็มาถึงสักที
ถึงไหนพ่อ
นี่คือสนามฝึกซ้อมในการปั่นจักรยานก่อนที่เองจะปั่นจักรยานเป็นต้องฝึกซ้อมมันนี่ก่อนจิมมี่
ทำไมต้องฝึกซ้อมอะพ่อมันไม่เห็นยากเลย
ยากจิมมี่พ่อใส่หมวกนี้เพื่อความปลอดภัย
เอาแล้วทำไมผมไม่ใส่หมวกอะพ่อ
ก็กูไม่รู้เนี่ยกดใส่หมวกให้มึงยังไงอะ
พ่อทำไมพูดอย่างนั้นอะ
ก็กูไม่รู้ดีกว่า
พ่อผมไม่ทะเลาะกับพ่อก็ได้
ดีเวลาเองถีบจักรยานเองต้องรู้วิธีการเลี้ยวว่าให้มันปลอดภัยทำยังไงการเลี้ยวอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกวิธีเข้าใจไหมเจมี่และลูกจะปลอดภัย พอจะรีบปั่นจักรยานไปเจมี่สัญชัยอยู่หน้านี่คือการหลบโอ้ yes ว้าว เจมี่โอ้ยโอ้ยได้อยู่โอ้ยเย่เป็นไงเจมี่พ่อเก่งไหม
โอ้พ่อเก่งมากเลย
ดีมากลูก
พ่อเปลี่ยนหมวกแค่
เอาก็มันมีให้กูเลือกเยอะเนี่ยกูก็เปลี่ยนไปโอ้ยทำไมท้องฟ้ามันเป็นสีดำวะเนี่ยหรือว่าวันนั้นได้มาถึงแล้ววันที่เราสองพ่อลูกจะกลายเป็นอ้าวหายไปแล้ววันนั้นได้หายไปแล้วจิมมี่
โอ้ผมกำลังจะฟังเลยว่ามันจะมาอะไรมาถึงพ่อ
พ่อขออนุญาตกินมะขามสามรสก่อนจิมมี่
ได้ครับพ่อผมอยากกินเหมือนกัน
ไม่ได้เด็กกินไม่ได้
อ้าวทำไมพ่อมันอันตรายเหรอ
เปล่าเดี๋ยวมันหมดไวพ่อล้อเล่นกับเองจิมมี่โอเคจิมมี่ไป เราต้องไปให้ได้จิมมี่นี่คือบททดสอบของลูกผู้ชายครับพ่อดีมากจิมมี่ yes วู้เราทำได้จิมมี่เราทำได้ดีมากเอ้ยไม่ใช่ดีมากจิมมี่ไปขาพ่อขาดจิมมี่
ไม่เป็นไรพ่อแค่ขาขาดเองไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพ่อก็จะสู้เพื่อเจ้าจ้า กูจะได้ถีบจิมมี่เพื่อให้เองรอดเพื่อให้เรารอดสองคนแย่ เรารอดแน่เชื่อพ่อลูกไอ้
ครับพ่อ
ดีจิมมี่ดี yes yes วู้เราทำได้
พ่อเก่งจังเลย
พ่อรู้แล้วนะพ่อเก่งที่สุดในโลกสำหรับลูกอ่ะเย้อ้าวค่อยๆปั่นจิมมี่ดูพ่อเป็นตัวอย่างลูก
ครับพ่อ
เนี่ยแล้วก็ค่อยๆถีบลงมาจิมมี่ยกหน้าถีบลงมา
พ่อพ่อเก่งจังเลย
ใช่ด่านต่อไปนี้เอ็งต้องภาวนาให้ทุกคนรอดชีวิตเอ็งลองท่องสิจิมมี่
ผมรอดชีวิตพ่อรอดชีวิตผมรอดชีวิตพ่อไม่รอดเหรอ
อะไรนะจิมมี่
พ่อรอดชีวิตครับ
ดีและพ่ออยากจะพูดว่าพอพ่อพูดว่าพ่อรักเองทุกอย่างจะโอเคจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจไหมลูก
แต่ผมไม่ค่อยเชื่อมัน
เอ้ยจิมมี่พ่อรักเองเราจะไม่มีอะไรทำเองได้ย่าไปได้เย้เราปลอดภัยว้าวเป็นไงล่ะจิมมี่พ่อบอกแล้วว่าพ่อรักเองและปลอดภัยดูสำหรับพ่อแล้วหลับตาขับก็ได้พ่อพ่อเก่งจังเลยใช่ถูกต้องพ่อเก่งมากเห็นไหมลูกปลอดภัยแค่นี้พ่อทำให้ลูกได้อยู่แล้วจิมมี่เพราะพ่อรักเอง เย้ พลังความรักของพ่อจากเองมันยิ่งใหญ่เข้าใจไหมลูกถึงพ่อพูดจะว่ารักเองเองก็จะไม่มีบาดแผลใดๆทั้งสิ้นเข้าใจไหมจิมมี่เองก็จะสบายใจดูพ่ออุตส่าห์หันหลังเนี่ยยังไม่มีอะไรทำเราได้เลยจิมมี่ความรักของเรามันเป็นรักที่บริสุทธิ์ผุดพองบัตรเลือดอ้าขาพ่อไม่เป็นไรลูก
ครับพ่อพ่อไม่เป็นไรผมรักพ่อครับพ่อ
มึงอย่าพูดคำว่ารักกูเดี๋ยวกูตายๆไม่ใช่จิมมี่
พ่อผมรักพ่อมาก